สวัสดีครับกลับมาพบกับอาจารย์น็อตนะครับอีกครั้งสำหรับคำพยากรณ์รายสัปดาห์ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับประจำวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้ครับการเงินสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงนี้นะครับคุณต้องมีเกณฑ์การเดินทางอยู่เรื่อยๆนะครับการเดินทางมีโอกาสที่จะทำให้คุณมีโชคมีลาภเกิดขึ้นครับคุณอย่าหยุดนิ่งอยู่กับที่ต้องมี movement ต้องมี activity อยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินของท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับนั่นก็คือดาวพระราหูโคจรในเรือนสหัชชะนะครับสหัชชะหมายถึงการเดินทางในระยะใกล้ๆนะครับแล้วก็ในรูปแบบของการติดต่อสื่อสารเจรจาในช่วงจังหวะระยะนี้จะนำมาซึ่งทรัพย์ซึ่งลาภเนื่องด้วยดาวสหัชชะเองนะครับก็โคจรเป็นปฐมเกณฑ์แล้วเดินหน้านะครับตั้งแต่ในช่วงของวันที่เก้าที่ผ่านมานั่นเองครับคุณจะเกิดช่องทางใหม่ๆนะครับมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการสร้างรายได้หยิบจับอะไรในช่วงจังหวะระยะนี้ก็ยังมีเกณฑ์เป็นเงินเป็นทองครับแม้มีภาษีสังคมจะต้องจ่ายคุณสามารถที่จะผ่านไปได้อย่างสบายๆการจัดสรรบริหารจัดการการเงินของคุณในช่วงนี้สามารถที่จะผ่านฉลุยครับสำหรับตัวช่วยดีๆในวันนี้คุณควรที่จะมีเหรียญเทวดาพระอาทิตย์นะครับซึ่งเป็นเทวดาประจำตัวของคุณนะครับเพื่อเสริมดวงชะตาให้บังเกิดความสำเร็จครับการงานสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงจังหวะระยะนี้นะครับดาวเจ้าเรือนการงานของคุณนั้นเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนลาภะนั่นก็คือดาวศุกร์นั่นเองแต่ได้ตำแหน่งเป็นประเกษตรนะครับงานเป็นลาภให้กับตัวเราเองแปลว่าไงงานเยอะนะครับมีภาระธุระที่จะต้องจัดการบริหารจัดการเพิ่มมีโอกาสที่จะได้ทำหน้าที่ใหม่ๆเรียนรู้ในมุมใหม่ๆและมีโอกาสได้ทำงานในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้แล้วเสร็จข้างค้างคาตัวคุณเองมีโอกาสที่จะได้รับ handle หรือดูแลต่อครับประกอบกับนะครับดาวสัชชะก็คือดาวพฤหัสบดีแปลว่าเพื่อนสังคม connection โคจรเดินหน้าตั้งแต่วันที่เก้าที่ผ่านมาแล้วนะครับและได้ตำแหน่งเป็นประทุมเกณฑ์คุณมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งดีๆมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตเพราะฉะนั้นช่วงนี้มือใครยาวสาวได้สาวเอานะครับและตัวช่วยดีๆของเราในวันนี้นะครับคุณควรที่จะหาสุดยอดสีผึ้งพระแม่ลักษมีรุ่นสมบัติจักรพรรดิติดตัวประจำตนทำอะไรเนี่ยก็จะทำให้คุณเนี่ยราบรื่นแน่ๆใครที่รอคอยนะครับในเรื่องของความรักอยู่คนที่มีคู่นะครับคุณอย่าใส่ใจเรื่องเล็กน้อยนะบางเรื่องคุณต้องยอมปล่อยผ่านไปบ้างเพราะมันจะทำให้คุณเครียดเครียดจากงานแล้วก็ไม่พอเครียดในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันด้วยคุณต้องวางแผนนะครับสร้างอนาคตร่วมกันเวลาเนี่ยมันผ่านไปไวมากๆมันจะกลืนกินทุกสรรพสิ่งเลยนะครับแม้แต่ตัวคุณเองด้วยเวลาไม่รอช้านะครับรีบสร้างความมั่นคงให้กันและกันครับสำหรับคนโสดยกมือขึ้น อ่า คนโสดคุณต้องรอฟังตรงนี้เลยนะครับในจังหวะนี้เนี่ยมีคนเข้ามาทำให้หัวใจคุณเนี่ยเต้นละรัวมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้กับคนใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตแต่คุณก็ต้องเช็คให้ชัวร์นะครับว่าคนที่เข้ามานั้นเนี่ยเขามีคู่อยู่แล้วหรือยังนะครับถ้าเคยมีไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดนะครับแต่ถ้ามีอยู่คุณต้องรีบเฟดตัวเองออกมาอย่างรวดเร็วครับสุขภาพร่างกายของท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์โคจรทับตัวเวลาที่ดาวอาทิตย์โคจรทับตัวเนี่ยโบราณอาจารย์หรือโหราจารย์เนี่ยได้บอกเอาไว้ว่าจะต้องจรดีจากถิ่นที่เกิดมีโอกาสที่จะได้เดินทางบ่อยสำหรับใครที่ต้องเดินทางบ่อยคุณก็จะมีโอกาสได้ริมรสอาหารอร่อยๆนะครับคุณทานอะไรก็อร่อยไปซะหมดเลยนะครับคุณต้องระมัดระวังน้ำหนักคุณขึ้นง่ายรู้ตัวอีกทีเนี่ยตาช่างอาจจะบอกคุณว่ากรุณาขึ้นทีละคนก็ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคที่เกี่ยวข้องกับคอเลสเตอรอลไขมันเนี่ยเป็นอะไรรักษาตั้งแต่เนิ่นๆนะครับคุณจะได้หมอดียาดีรักษาเป็นอะไรก็ขี้ไข่หายห่วงครับครบถ้วนกระบวนความแล้วนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ในวันนี้ก่อนจากกันในวันนี้นะครับการที่คุณจะบริโภคข่าวสารต่างๆนานาเนี่ยคุณต้องใช้สติคิดวิเคราะห์แยกแยะสิ่งต่างๆว่าอะไรถูกอะไรไม่จริงอะไรจริงและคนเราจะสามารถที่จะคิดวิเคราะห์แยกแยะคุณจะต้องเป็นพหูสูตรครับแปลว่าเป็นผู้อ่านมากดูมากฟังมากนั่นเองการเรียนรู้มากฟังมากจะทำให้คุณรู้เรื่องราวของสิ่งต่างๆรอบตัวและไม่สามารถที่ทำให้คนรอบตัวหลอกคุณได้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์น็อตก็ต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งถัดไปสวัสดีเจ้าสัวยุคเก้าทุกท่านนะครับสวัสดีครับ